สวัสดีค่ะ ช่องไม้เท้าช่วยเดินแจกฟรีนะคะ คุณกอเพชรไม้เท้าช่วยเดินแจกฟรีค่ะ วันนี้มีจะไปส่งไม้เท้าให้กับสะพานบุญอีกรอบแล้วนะคะงั้นเดี๋ยวไปถามดูค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
อาทิตย์ที่แล้วได้รับการติดต่อมาจากทางเพจ ไม้เท้าช่วยเดินแจกฟรีนะครับ จากคุณนรินทร์ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ ขอรับติดต่อไปให้กับ แม่บ้านซึ่ง ป่วยไม่สบายเดินไม่ค่อยได้ครับ แล้วก็ผมก็ ตกลงจะส่งไปให้แล้วก็ ขอฝากไปแจกต่อ เผื่อให้กับท่านอื่นด้วยครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ส่งไป5ชิ้นครับผม
ที่จังหวัดอะไรนะคะ เชียงใหม่
เชียงใหม่ครับผม
อำเภอสันป่าตองนะคะ
ซึ่งก็น่าดีใจมากนะครับ
ค่ะ
ได้รับการติดต่อมาทางเพจไม้เท้าช่วยเดินแจกฟรีทั้ง มีมาจากเชียงใหม่ จากจังหวัดภูเก็ต แล้วก็จากกาฬสินธุ์ครับแล้วก็
ค่ะ
จะจัดส่งไปตามลำดับครับ
ค่ะ ก็เกิดจากการแชร์ของทุกคนเนาะ
ครับผม
การแชร์เพจขอบคุณมากนะคะ ทุกหนึ่งกำลังใจแล้วก็อีกหนึ่งบุญนะคะ
ครับเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยครับผม สำหรับครั้งนี้ก็ ขอฝากช่องนะครับ ฝากติดตามผลงานแล้วก็ฝาก ร่วมทำความดีร่วมกันนะครับ
ค่ะ
ได้กับทางเพจ Facebook ไม้เท้าช่วยเดินแจกฟรี ทางช่อง YouTube 2 ช่องนะครับ ช่องไม้เท้าช่วยเดินแจกฟรีแล้วก็ช่อง YouTube กอพิช Channel ครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้เดี๋ยวก็ขอตัวไปส่งก่อนครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ1ไลค์1แชร์เท่ากับ1บุญและ1กำลังใจนะคะ ช่วยกันแชร์ออกไปเยอะๆนะคะ ทุกคนจะได้เห็นเพจเราเราจะได้ ช่วยเหลือเพื่อนๆมนุษย์ด้วยกันนะคะทุกคน